ตอนนี้เราอยู่ที่หาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เราจองโรงแรมนิรันดร์รีสอร์ทชะอำไว้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เช็คอินเราก็ได้คีย์การ์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปดูห้องกัน เราได้ห้อง สองศูนย์แปด นะครับ อ่า สองศูนย์แปด โอเค ดูห้องกัน ว้าว ห้องพักที่นี่นะครับ ก็จะตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะครับ เน้นสีขาวแล้วก็โทนเทาดำนะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบแมนๆหน่อย อ่า ผู้ชาย ก็จากตึกกลางนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำของรีสอร์ทนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของโซนสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ถ้าเราจองแบบพูลวิลล่านะครับ ก็จะเป็นบ้านบ้านประมาณตรงนี้ อ่า เนี่ยครับ รอบๆนี้ก็จะเป็นพูลวิลล่าหมดเลยครับ